จะบอกอะไรให้เว้ย
นั่งกับไก่
ก็เบื่อสแตนแล้วอยากซิดมั่ง
อืมเกียร์นี้ จะบอกอะไรให้เว้ยคือเมื่อกี้อ่ะอัดไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหม กูลืมปิดพัดลม
อืม อ๋อ
ต้องอัดใหม่แล้วก็ต้องเริ่มตรงนี้หมดเลย
โอ้กอดโอ้ฟัก
อะไรติ
โอ๊ต
บอทยิงเยอะสุดคือเหี้ยอะไรเนี่ย
หิวข้าว
All right, so it's a bit quiet. I still say we should check it out.
เดี๋ยวนะหิวให้
Anybody sees a men's store, let me know. I got blood on my suit.
มันเป็น spy หรือเปล่าวะ I got blood on my suit
ไอ้กับบัตรอะไร
spy
น่าจะเรฟน่าจะเรฟ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรพี่หนาวหิวให้
น่าเกลียดอ่ะ
พูดเปลี่ยนปืนดีกว่าเฮียปืนเฮียนี่ไม่น่ารอด
อะไรเกียร์เน็ตอะ
เออเกเรตไม่น่ารอด
Mr. Mark can you fight for me
So strong and sweet
The Almighty
จริงๆ
<laughs> เออ
เพลงชาติเหรอ
อะไร อาจจะ อันนี้ล่ะ
เลขาชั่วคราว
Temporary Secretary
Secretary temporary
Secretary เดี๋ยวช่วย
รักษาเอสซี่
ไม่ให้
เอ้าเอ้าอ๋อจ็อกกี้
ออกจี เอ๊ะทำไมซอมบี้มันต้องกรีดแบบ
เออเครื่องจักรอ้วกอะไรเฮีย
นั่นดิ
อยากดูหนังซอมบี้หนุกๆอะ มีแนะนำไหม
อะไร
ไม่ชอบซอมบี้
ทำไมไม่ชอบ
อะไรวะไอหนังเกาหลีอะ
อะไร ดูแลวดูแลว
อะไรวะอันนั้นก็หนุกอยู่นะ
โอเคอยู่
มันดูแล้วใช่ปะ
แต่ดูแลว
โอเคอยู่แต่ไม่ค่อยหนุก
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอ๋เอ๋
It's 12 feet tall, 6 feet wide.
เฮ้ยขอโทษมาได้ตั้งใจออกมา เอาตายเฉย
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอ้ย เครื่องจักรควัน ไปไหนต่อ
ฮะ
นั่นดิ
Mr. Mark can you find for me someone strong as we to be on my knee ร้องไงต่อ
Can we stop shooting each other?
น่ะ
ไม่มีวัน
ไม่มีวัน ไม่มีอีกแล้ว
กระโดด
กูอยู่ตรงนี้ทำไม
แล้วใครปาระเบิด
กูขอโทษ
แล้วใครปาระเบิดเนี่ย
กูปา เราไม่รู้มันจะมาตกตรงนี้คือปาไปตรงนู้นเว้ย ไอ้เหี้ย
ตลกอ่ะ
อะไรมันตลกมากนะเหรออันนี้ไม่ตลกค่ะ ขอไม่ขำนะ
อ๋อ ค่ะ
ผมไม่ทำนะคะ
ขอไม่ขำนะคะไม่ควรเอามา make fun อะไรคือตกขาย
ขอทำเปล่า
<laughs> ดูหน้า
ฤดูใบไม้ผลิไง
ไม่ ฟอร์มแปลว่าตก ภาษา
ฤดูใบไม้
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ผลิ
กับเอส
<laughs> เออ
โอ
ภาษาอังกฤษกับไอตี้ไง
้
ฟอร์มแปลว่าตกลงตรงตัวเลยดิ
วันละคำ
มาฤดูใบไม้ผงใบไม้ผลิอะไรอะไรใบไม้ร่วงปะวะ
ใบไม้ร่วงดิ
<laughs> เออ
เออใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงไม่ใช่ใบไม้ผลิใบไม้ผลินั่นมันอีกฤดูนึงหรอ
ใบไม้ผลิมันสปริงปะ
เออ
ภาษาอังกฤษมันละคำกับไอตี้ดูจบไปมึงเก่งอังกฤษแน่
ไอ้เหี้ย
ก็คือสอบผ่านท็อปชั้น
อืม อืมกูด่ามึงแน่
ไอเอฟเก้าเลยอะ
ถ้าเป็นที่มอกูคงโดนด่าแล้ว
ก้าวอะไรก้าวเฉยๆ
เอาแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ยืนกันอยู่ตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยของใหม่เหรอเชี่ย
อะไรอะ อะไรอะคืออะไรคืออะไร
ดูดิดูดิ โอ้โห
คืออะไร คืออะไร
อะไรอะ
ดูดิ
มองไม่เห็น
มีดเหรอ อ๋อมีด
เชี่ยเท่นะ
เออ แต่ไม้กอล์ฟเท่กว่าปะ
ไอ้สัส
จะหยิบมาแล้วใช่ไหม
เอาไว้ ฟาดฟาดหัว
The Last of Us 2
กำลังคิดคอนเทนต์ภาษาอังกฤษวันละคำอยู่ ยา พูดเข้าไป เมล
เป็นไร
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยถอยถอย จะเอื้อออนไฟ ยิง
วิ่งหนี
ที่มีชั้นสาม
รัน อยากลอง speedrun ว่ะ
เอาดิ
อะไร
วิ่งไปเรื่อยๆ
อยาก speedrun อีโมจิคนดำ
คืออะไรไม่ get อันนี้ไม่ get
ไอ้นั่นน่ะที่มันเปลี่ยนสีผิวอ่ะ
Speedrun คนดำ
มึงมึง
อะไรวะ
คนดำ speedrun
กู
คืออะไร เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย เลยมาทำไม ไปปิดให้หน่อยไปปิดให้หน่อย ได้ยินเสียง Smoker ฉันคือ
เครื่องจักร แคเรนแคเรน
Smoker นี่
อีกแม่งเลยนั่น
ไปไหนละ
อ้าว
เอ้า
คุณ
เออ เอออย่างเทพอะครับโอ้โหประมือดิ
แปะ
ใครได้เมื่อกี้ แล้วทำไม
ว้า ว
มันเหลือแค่ครึ่งล่าง เหลือแค่ตูดไอ้ยี่
เหมือนไก่เลยอ่ะ
เหมือนวะ ตูดไก่
จริง
Everyone in here!
เอ้า
เอา
อ้าว
ประตูเฮีย นี่
We're gonna have to save ourselves, people.
Yeah, I'm not getting strong. We're getting rescued tonight.
I can hear a jockey.
บอทได้คะแนนเยอะกว่ากู หนุกมันหนุกมัน
I'll be damned, that is Jimmy Gibbs Jr.
ใครภาคเอเวอริ สวะ
Oh, shit, we missed it?
พูดอะไรแปลกๆด้วย
แป๊บนึงนะ
Oh, you know what? That's the last straw. These zombies have just made themselves an enemy.
จิมมี่ กิฟส์จูเนียร์ อยากเจอซอมบี้จิมมี่กิฟส์จูเนียร์
ทำไมอ่ะ
มันอะไรอะ
What are we waiting for?
แล
Let's go.
ของอะไร
ถ้าโชคดีก็เจอ
อืม จะเรียกว่าโชคดีหรือร้ายเดียว
All better now.
ก็โชคดี เจอของ
อืมอยากเจอ
Okay, so the evac station's abandoned, and we're at the center of a zombie-filled building.
ถ้าเจอแจก ตังค์
On the bright side, we're all probably gonna die.
จริงปะ
อืม
ต้องมีแบบ มันแจกตังค์ที่ไหนเรา
กี่บาทกี่บาท
1 บาท
ไม่เอา
ดูถูกค่าเงินนี่
เปล่า
ดูถูก ข่วยเลย <laughs> มันวางยังไง เวลาวางวางยังไง
กดคลิกซ้ายค้าง
อะไรนะ
คลิกซ้ายค้าง
คลิกซ้าย
Throwing a Molotov.
คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ปล่อยใช่ไหม เอา <laughs> ก็ปล่อย
แล้วจะไม่ต้องปล่อย
ไอ้เหี้ย แม่งมอนไหม้กันหมดเลย
เสียดายของชิบหาย
แล้วแทนที่ได้ขาย
<laughs> มันทำยังไงนะขอเอาใหม่ได้ไหมบอก
คลิกซ้ายค้างไว้เฉยๆค้างไว้
มันก็จะวางเอง
ไม่เวลาจะวางก็สลับไปปืนอื่นไง
อ๋อเดี๋ยวไปฝึกทำ
เลื่อนเมาส์กลาง
เครียดเลยวะ เข้ามา
Cedar's not gonna save us. Any ideas?
Hey, I've got an idea. Jimmy Gibbs Jr. ain't gonna mind if we borrow his stock car. He's a very generous man.
อะไร
พูดนี่
ต่อย
ซ้ายถ่ายเลยเล่นเกมที่
กูแค่ต่อย <laughs>
He's proud of you. Now remember,
ได้
they don't fill up these tanks at car shows, so we're gonna have to find some gas.
มัน ปิดไฟฉายไงวะ
I think the little guy's onto something. Let's give it a shot.
มันปิดไฟฉายเกมนี้ไงวะ
ต่อสู้ดาบ
Get this car gassed up.
เบียว
โอ้ยเหี้ยแท้
เลมอนเมย์เราต้องรอดด้วยกัน ไม่มีอีกแล้ว Left 4 Dead มีแต่รอด 4 Dead
เฮ้ย รอดด้วยกัน
เพื่อนกันตลอดไป มึงใช่ไหมฆ่าเพื่อน
ก็จะ
มึงใช่ไหมฆ่าเพื่อนกู
ตายสองรอบ
ที่ไหนวะ
เชีย
เนี่ยเจอแท้งมา
โลเชล เลมอนเมย์ตื่นตื่น
เชี่ยตื่น
แทงขึ้นไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างบนนั่นแหละ
มันอยู่ตรงไหนของมัน
เอ้ย
เลมอนเมย์
เอ้า
<laughs> ทำไมวะ
เด็กครับ
กูตลก
กูอยากตาย
แล้วคือกูก็มาอยู่ตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
เออ
ขอร้อง
เครียดว่ะ
เหมือนกัน
เอาแล้วทำไม
แม่งกระเด็นไปตรงนั้น โรเชลเป็นไร
โรเชลอ้าวโรเชลโดนทุบ เดี๋ยวนะ ไม่ช่วยเองก็ได้ เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยจ็อกกี้ไอ้สัส
เอาเชี่ยเชี่ยกูจะช่วยยังไง
ลูกซอง
เชี่ยตัว ไม่กูต้องช่วยเพื่อน ทำไมกูยิงไม่ได้
ไม่ตายไม่ตาย
เราสู้ๆกูจะ support กูจะ support จะ
ไม่ตายไอ้เหี้ย
ไปไปตัวตายแล้ว
ไม่นะ พวกเรา
มันจะวิ่งไปช่วยแล้วแม่งเจอจ็อกกี้ไอ้
ไม่เป็นไรรอบนี้ต้องได้ไป
เอ้าอะไรอย่างวะ ปวด
พอเลย
ขอโทษที่กาก ลาก่อน
อะไร
บอกอะ